สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าดอกล้อมดาวนะคะ เป็นแบบริบบิ้นสามเส้น ขนาดน่ารักกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้นะ ใครที่ชอบแบบริบบิ้นสามเส้นห้ามพลาดนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายมากๆนะ ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะ เพราะว่ามีขนาดเล็กนะคะ อ่าใครที่ชอบลายนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตา ที ดับเบิลยู นะคะ จะเลือกใช้ที่มีเส้นสีทองนะคะ คาดอยู่แบบนี้สองเส้นนะ เพื่อที่จะได้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรานะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะ สามเส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ หกสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เป็นปลายแหลม แบบนี้เลยนะคะ อ่า ทั้งสองด้านนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมาก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นนะคะ อ่า เหลื่อมกันนะคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ ความยาวที่พับก็จะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้มือซ้ายกดปลายเอาไว้นะคะ มือขวาก็จะกดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่เป็นด้านยาวนะคะ เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะ เราต้องเอาเส้นสั้นขึ้นไว้อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้งสามเส้นเลยนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองมาของเข้าไป เส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สามจับมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สอดเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจับกลางออกล้วงเอาเส้นที่สองเข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลยนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นอยู่แบบนี้เนาะ นี่นะคะแบบนี้นะ ททีนี้นะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็นหกเส้นนะคะ เริ่มจาก อ่าคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จก็กดให้เป็นรอยพับไว้ด้วยนะคะ อ่า ด้านบนเราก็จะพับลงมา ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือเส้นนี้ก็จับโค้งแล้วก็สอดล็อกนะคะ เข้าไปในช่องตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยพับนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ฐานหกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาทำเป็นทรงกลมนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้เอาขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ข้างหลังเราจะคีบเอาไว้แบบนี้นะคะ หรือวางลงบนโต๊ะเลยก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เนาะ นี่จับแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เอาเส้นที่สองขึ้นมาทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สามทับเส้นที่สองทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามเส้น แล้วทีนี้เราจะวางเส้นแรกนะคะ จะเป็นข้างในสุดนะคะ เส้นนี้เนาะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่สี่ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สองนะคะ ในสุดเส้นนี้ เส้นถัดกันมานะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่ห้าขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่สามในสุดนะคะ เส้นนี้ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่หกขึ้นมาแทนนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีสามเส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มเลยนะคะ ส่วนข้างหลังเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ เริ่มจากเส้นแรกเหมือนเดิมเส้นนี้นะคะ ข้างในสุดเนาะ แล้วก็วางลง เอาเส้นที่สองเส้นนี้ถัดกันมา ดึงปลายริบบิ้นถอยมาด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ดึงนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาเส้นที่สามเส้นนี้นะคะ จับโค้งแล้วก็สอดช่องที่หนึ่งเบี่ยงออกมาช่องที่สองแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะ แล้วทีนี้ก็ <laughs> ดึงนะคะ ให้กระชับเลยนะคะ จัดนะคะ ดันเข้าแบบนี้ หรือว่าจะดึงวนทีละเส้นนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราถนัดเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ กระชับประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้เราจะมาทำการพาดข้ามริบบิ้นสองเส้น เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมาแล้วก็นับข้ามไป หนึ่ง สอง ก็วางข้ามมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วนจากทางด้านซ้ายนับไป หนึ่ง สอง ริบบิ้นจะเรียงเส้นกันมาแบบนี้นะคะ อ่า เส้นนี้ก็นับไป หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้ก็ข้ามสองมาเลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราจะนำเหรียญใส่เข้าไปนะคะ เพราะว่าลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ต้องใส่ในขั้นตอนนี้เท่านั้นนะ ทีนี้เอาเส้นแรกนะคะ ด้านบนนี้จับโค้งลงมาแล้วก็สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งตรงนี้ ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางนะคะ เสร็จแล้วเราจะดึงนะคะ ดึงให้กระชับเลย แบบนี้นะคะ เอาเส้นที่สองเส้นนี้ก็จับโค้งแล้วก็สอดช่องที่หนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เบี่ยงออกมาตรงช่องที่สองแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ดึง ก็จะได้เป็นทรงกลมนะคะ แบบนี้แล้วนะ ต่อมาให้เราพลิกกลับด้านเลย เราจะมาดึงจัดในละ อ่า ด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้นะคะ ก็จะค่อยๆดึงบนทีละเส้นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ไปตามแนวเส้นนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ข้ามสองเส้นตรงนี้นะ สังเกตง่ายๆไปตามแนวเส้นเลยนะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ เอาเส้นที่สองวนขวานะคะ ข้ามสองเหมือนเดิม นี่นะคะ สองเส้นตรงนี้ ริบบิ้นก็จะเรียงเส้นกันไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า ทำแบบนี้ให้ครบทั้งหกเส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะดึงวนแบบนี้นะคะ ให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อ อ่า ตอนที่เราสอดเนาะ อาจจะทำให้ริบบิ้นของเราเลื่อนตาม ทำให้ตัวชิ้นงานไม่กระชับนะคะ จะทำให้ตัวดอกไม่สวยเนาะ นี่นะคะ กระชับแบบนี้แล้วนะ ก็จะได้เป็นทรงกลมนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาทำนะคะ เกสรด้านในก่อนเลยนะ ก็จะเอาริบบิ้นนะคะ อ่า เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะโค้งลงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ โค้งลงแบบนี้เลยนะ จับบิดโค้งลงเลยนะคะ ทุกคน สมมุติว่าอยู่แบบนี้นะคะ เราก็บิดลงแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาปลายนะคะ สอดนะคะ ตรงกับเส้นที่เราทำเลยนะคะ โดยที่เราจะข้ามออกมาหนึ่งเส้นนะคะ อ่า ข้ามตรงนี้นะคะ ก็คือง่ายๆเลยสอดไปตามแนวเส้นของเขานะคะ นี่ ลักษณะนี้นะคะ นี่ก็คือเส้นที่เราทำนะ สอดด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นตรงนี้เนาะ มาออกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ ถ้าเราสอดกลีบแรกได้กลีบต่อไปจะง่ายมากนะคะ อ่า ต่อมาเราก็บิดนะคะ ให้โค้งลงแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาปลายนะคะ มาสอดนะคะ ด้านหน้า ข้ามหนึ่งเส้นตรงนี้มาออกตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะ เราก็ดึง ถ้าเราทำกลีบแรกได้กลีบต่อไปจะทำง่ายนะคะ อ่า แล้วก็บิดลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนปลายมาสอดตรงนี้ นี่นะคะ เราก็ดึงแบบนี้เลย ทำเหมือนกันนะคะ ทำให้ครบเลยทั้งหกเส้นนะคะ กลีบตรงนี้เราสามารถจัดแต่งทีหลังก็ได้นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำนะคะ กลีบรอบด้านข้างนะคะ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะ อ่า เราจะจับปลายริบบิ้นนะคะ ดึงขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจะข้ามหนึ่งเส้น แล้วก็มาสอดด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ปลายจะโผล่ออกมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับดอกนี้นะ เราก็ดึงนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ ดึงแค่พอประมาณนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาเส้นที่สองนะคะ จับดึงขึ้นแล้วก็โค้งลงมา ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็สอดด้านหน้า แบบนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะ เราก็บังคับให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะ โดยที่เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ กดกดตรงนี้เนาะ ด้านล่างตรงนี้ลงนะ เพื่อที่เวลาที่เราสอดนะคะ ริบบิ้นจะทะลุออกมาได้ง่ายนะคะ อ่า ถ้า ถ้าไม่ อ่า ถ้าไม่ออกเราก็ถอยแล้วก็สอดใหม่นะคะ เราก็ดึง เราก็สามารถจัดแต่งทีหลังได้อีกนะคะ สำหรับกลีบตรงนี้เนาะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ทำให้รอบทั้งหกเส้น พอมาถึงเส้นสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะ เราจะดึงนะคะ กลีบแรกขึ้นมาก่อนเนาะ เพื่อที่เวลาสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ก็สอดเข้าไปด้านในแบบนี้เลย แล้วก็อ่าสอดนะคะ ตามปกติเลยนะคะ ที่เราสอดผ่านมาทุกช่องนะ นะคะ ก็บังคับให้ริบบิ้นออกมาเหมือนเดิม แล้วเราก็ดึงนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลีบนี้ก็ดึงลงเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ เป็นริบบิ้นอ่าแบบริบบิ้นสามเส้นที่ทำได้ไม่ยากนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูนะ ใครที่มีพื้นฐานนะคะทำทรงกลมนะคะสำหรับอ่าลายริบบิ้นสามเส้นเป็นอยู่แล้วลายนี้ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอดเก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ โดยที่เราจะใช้กรรไกรนะคะนำมาตัดในส่วนของปลายทิ้งไปก่อนนะคะ เราจะตัดให้เท่ากับตัวทรงดอกเลยนะคะ ตัดออกไปประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ให้เท่ากับตัวทรงดอกเลยอ่าตัดยังไงก็ได้แบบว่าที่เราสอดแล้วไม่ทะลุออกไปด้านข้างนะคะ ตัดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะสอดเก็บขึ้นไปนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สอดเก็บขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ อ่า สอดให้ครบหกเส้นนะคะ วิธีการเก็บก็ง่ายมากๆนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ดอกล้อมดาวของเรานะคะ เป็นแบบริบบิ้นสามเส้นนะคะ ขนาดน่ารักกระทัดรัดใครที่ชอบริบบิ้นสามเส้น อย่าลืมลองทำลายนี้ดูนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ ถ้าชอบลายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย